นั่งออกทีวีอ่านะครับอ่าเป็นครูบาอาจารย์ก็คิดว่าอ่าพิธีกรก็เป็นลูกศิษย์กู ทุกคนก็เป็นลูกศิษย์กูกำลังสอนนักเรียนอยู่ไม่ใช่นะครับอย่าไปหลงตัวเอง นะครับเพื่อนผมเนี่ยมีเมียเป็นครูนะฮะเมียแม่งอบรมสั่งสอนทุกวัน สุดท้ายเป็นไงต้องฟ้องหย่า ก็มาปรึกษาพี่เดให้ฟ้องหย่าเพราะเมียเป็นครูแม่งอบรมสั่งสอนอ่าอ่าทุกวันเลยครับ นะครับนะผัวบอกไม่ใช่กูไม่ใช่นักเรียนนะมึงจะมาสอนกูทุกวันสุดท้าย นะครับไอ้ความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผัวกับเมียสุดท้ายผัวแม่งฟ้องหย่ามาจ้างพี่เดก็ได้ไปห้าหมื่นแสนหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะที่พวกทุกพวกเองทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็ทำให้สำนักงานกูมีรายได้ก็เรียกขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะครับนะนะครับขายที่มาจ้างทนายก็แล้วกันนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดจุกรู ดังนั้นใครเนี่ยเป็นเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับผัวเรานะครับไม่ใช่นักเรียน มาออกรายการก็เหมือนกันนะครับประชาชนที่ก็ดูอยู่นะไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนะ บางคนคิดว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหากูทั้งนั้นนะนี่กูกำลังสอนหนังสืออยู่นะอยากจะบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่า นะมึงบ้าหรือเปล่าบางคนก็เก่งกว่ามึงอีก นะครับบางครั้งเนี่ยไอ้พวกครูบาอาจารย์ที่มานั่งออกรายการเนี่ยมันคิดว่าอะไรทุกคนเป็นลูกศิษย์มันบางคนก็ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นะอย่าหลงตัวเอง เคยได้ยินไหมครับไอ้โรคหลงตัวเองนะหรือภาษาฝรั่งเขาเรียก egocentric คือหลงตัวเองคิดว่าอะไรนะ คนอื่นนี่สู้กูไม่ได้เพราะกูด็อกเตอร์ ความจริงไม่ใช่นะไอ้ที่ไปนั่งรายการเนี่ยเพราะนั้นใครได้รับความเสียหายจากไอ้พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้พวกที่อ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยเดินสายแม่งทุกช่องเลย นะครับช่องละคดีไปอ่ะ นะพูดหนึ่งครั้งก็หนึ่งคดีไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้บางทีเนี่ยใครได้รับความเสียหายเนี่ยต้องสั่งสอนมันบ้างทั้งพิธีกรทั้งนักข่าวอะไรพวกนี้เฉพาะบางคนนะมีนะร้อยคนมีประมาณหนึ่งคน นะครับร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนไอ้พวกที่แบบหิวแสงกลางทำตัวเป็นผู้รู้ไปหมดนะกำหนดชะตากรรมรู้ไปหมดไอ้คนนี้มันชั่วไอ้นี่เลวไร้ศีลธรรมคุณธรรมนะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกันแล้วแต่นะครับในการชี้นำสังคมเนี่ยแล้วทำให้เขาโดนด่าเขาฟ้องได้หมด นะบางบางคดีนะเขาแค่โดนกล่าวหาก็ไปบอกเขาทำผิดเขาโกงเขาอะไรต่างไม่ใช่นะศาลยังไม่ตัดสินเลย นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้บรรดาไอ้พวกที่ออกรายการทั้งหลาย นะครับอ่านะระวังจะได้รับหมายศาลกันไปอ่ะเตรียมตัวไปขึ้นศาลกันไปฝากกันไว้อืมจุกรูนะ แล้วก็พวกลูกจ้างทั้งหลายนะครับ นะลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ย นะครับทำงานบริษัทเราเป็นลูกจ้างเราต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่ว่าดูรายการโหนกระแสเป็นลูกจ้าง เสร็จแล้วก็ไปไง เป็นลูกจ้างด้วยไปเป็นกรรมการบริษัทอื่นด้วยที่ทำธุรกิจเหมือนกับนายจ้างไอ้แบบนี้ก็มีความผิดเขาเรียกว่าการทุจริต แบบที่น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพูดในรายการแต่ผมแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครเพราะนั้นบริษัทไหนถ้าเรามีลูกจ้าง ทำงานกับเราด้วยอ้าวไปทำงานกับคนอื่นด้วยคู่แข่งด้วยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างสายโจร นะครับก็คือนะครับนะตัวเป็นลูกจ้างแต่ใจเป็นโจร นะครับไม่ได้หมายถึงใครนะนี่อันนี้ผมเอาพอดูโหนกระแสแล้วก็โอ้โหแม่งมีแบบนี้นะมันมันมันน่า มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเนี่ยลูกจ้างประเภทนี้ทำตัวเป็นไส้ศึก อ่าเป็นเซลล์ไปทำงานอยู่บริษัทเราแม่งก็เป็นนกหมาสองสองรางบ้างอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้อืมนะฮะนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบดูโหนกระแสแล้วย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับไม่ทำตัวเป็นศาลเตี้ย นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเวลาเราดูรายการทีวีเขาจะเชิญทนายทแนะนักวิชาการมานะครูบาอาจารย์หมอดูบ้าง ผู้รู้ผู้อวดรู้อะไรต่างๆผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้เต็มไปหมดเลย มันจะมีไม่กี่รายหรอก ไปนั่งออกทีวีแล้วก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินเขา นะคนนั้นผิดคนนี้ไร้จริยธรรมคนนี้เอ่อเลวมาตั้งแต่เกิดตามทฤษฎีที่ผมเรียนมาไอ้นี่ชั่วมาตั้งแต่เกิดไอ้นี่เลวมาตั้งแต่เกิดตัวมันดีอยู่คนเดียว นะไอ้คนประเภทนี้ก็เริ่มโดนสังคมลงโทษแล้ว นะครับนะและไอ้คนที่ไปออกรายการดังๆไปนั่งรายการเนี่ยทำตัวเป็นเหยื่อ นะครับทำตัวเป็นเหยื่อนะครับใครออกรายการก่อนก็เป็นเหยื่อนะครับไปนั่งในรายการโอ้โห นะครับทำตัวเป็นเหยื่อ นะผมไม่ได้หมายถึงใครรายการดังๆเยอะแยะมากมายไปออกรายการก็ทำตัวเป็นเหยื่อ นะครับแล้วก็มีเอ่อแล้วก็อาจจะไปพูดความจริงบ้างความเท็จบ้างให้กับพิธีกรเจ้าของช่องทีมโปรดิวเซอร์ก็เลยบอกเอาบิ้วไอ้นี่เราเป็นเหยื่อไปเลย เอามานั่งในรายการนะถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกอันนี้ผมพูดรวมๆนะไม่ได้หมายถึงใคร นะครับแล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อเยอะฮะไอ้พวกทำตัวเป็นเหยื่อแต่พอเจอของจริงเข้าไปหน้าหงาย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรู้ทันสื่อเดี๋ยวนี้สื่อตลาดล่างมันเยอะ สื่อตลาดล่างเนี่ย นะผมไม่ได้พูดเองนะผมเอามาจากบกข่าว นะครับที่ผมรู้จักเนี่ยอยู่สองสามช่องเป็นบกรุ่นน้องๆเขาเล่าให้ฟังบอกพี่เดบอกประชาชนให้รู้ทันสื่อด้วย ทุกวันนี้มันมีสื่อตลาดล่าง สื่อตลาดล่างเนี่ยมันจะเน้น สร้างเรตติ้ง นะครับสร้างเรตติ้งสร้างกระแส นะสร้างกระแสก่อนแล้วก็สร้างเรตติ้ง นะครับสร้างกระแสก็ปั่นข่าวทางโซเชียลให้มึงโพสต์กูโพสต์สลับสับแบ่งหน้าที่กันทำเขาเรียกสร้างกระแสพอสร้างกระแสเสร็จแล้วก็ นะครับเรียกน้ำย่อยครับนะเดี๋ยวรายการพรุ่งนี้เราจะออกนั่นนี่ก็เอาคนไปนั่ง นะสร้างกระแสเสร็จสร้างเรตติ้งให้คนดูพอคนดูปุ๊บก็เอาเรตติ้งนี้ไปขอสปอนเซอร์ นะครับสปอนเซอร์เอ้ย นะพี่สินค้าตัวนี้ลงนี้นะครับนี่กระแสดีนะครับ เราปั่นทางโซเชียลแล้ว เหลือเรตติ้งเราดีครับอ่าพี่เอาเอาเอาสินค้ามาลงโฆษณา อันนี้เขาเรียกสื่อตลาดล่างอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะบกข่าว น้องๆเขาเล่าให้ฟังเขาบอกให้รู้ทันสื่อ และไอ้ข่าวพวกนี้แล้วก็มาสร้างไอ้นี่ทำตัวเป็นเหยื่อนะโอ้โหผู้น่าสงสารถูกกระทำถูกทำร้ายถูกโกงอะไรกันแล้วแต่ไป นะครับนะถูกกลั่นแกล้งถูกหลอกใช้อ่ามันก็มีเริ่มจากถูกหลอกใช้ถูกหักหลังถูกทรยศ อ่าแย่งผัวแย่งเมียอะไรก็ทำตัวเป็นเป็นเหยื่อ นะครับทั้งๆที่มูลอ่าทั้งๆที่ข้อเท็จจริงไม่มีความจริงไม่มีก็ปั่นกันเข้าไปอ่ามึงโพสต์กูโพสต์แล้วก็อ้างแหล่งข่าวอ้างคำพูดอะไรต่างปล่อยข่าวปลอมโดยมีทั้งสื่อมีทั้งไอ้เพจปลอมเพจอะไรต่างๆนะนักวิชาการทนทนายร่วมมือกันแบ่งหน้าที่กันอ้าวคุณโพสต์บ้างโพสต์บ้างมันก็เลยกลายเป็นกระแสกระแสก็กลายเป็นเรตติ้งเรตติ้งก็กลายเป็น ค่าโฆษณาในรายการ นะครับก็ร่ำรวยกันไป นะพี่น้องประชาชนครับผมได้ข่าวมาจากบกข่าวเขาบอกว่าไอการนำเสนอข่าวแบบตลาดล่างเนี่ย มันไม่มีเนื้อหาความจริงหลักโดยทั่วไปจรรยาบรรณสื่อก็ต้องนำเสนอว่า อ่าเขาเรียกอะไรเกิดอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นมายังไงนำเสนอแค่นั้นอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อข่าวแต่ทุกวันนี้ไอพิธีกรข่าวไอสำนักข่าวบางสำนัก ซึ่งมีน้อยครับส่วนใหญ่ นักข่าวเป็นคนดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นคนดีมีไม่กี่คนนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสื่อมวลชนเป็นคนดี นะสถานีโทรทัศน์ก็ดีรายการก็ดีพิธีกรมันก็มีแค่คนบางคนประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำแบบนี้แหละครับสร้างข่าวสร้างอะไรขึ้นมาสร้างข่าว นะครับโดยที่ไม่มีมูลความจริง แล้วมันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสังคมนะแล้วก็จะมีพวกไอ้ สร้างสร้างคนเป็นเหยื่อขึ้นมา ไปนั่งออกรายการอะไรที่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรู้ทัน เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มันก็นอกจากมีพิธีกรก็จะมีพวกนักวิจารณ์นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญ นะเอ่อปั่นก็จนดังเลย วิธีการสร้างสร้างนักวิจารณ์วิจารณ์หรือสร้างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยของสื่อก็คืออะไร ก็ไอไอคนนี้ดังนะทุกช่องแม่งก็ใช้บริการ ไอ้นี่ดังไว้นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ไอ้นี่วิจารณ์อะไรต่างๆนะหมอดูทางการเมืองหมอดูทาง ทางนั้นทางนี้เรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆก็เยอะแยะก็ทุกช่องใช้บริการไอ้คนนี้ก็ดังครับ นะครับใช้ไอ้พวกนักวิเคราะห์ร่วมกันก็ดังมาก็วิเคราะห์หมดครับ ไอ้นี่เลวไอ้นี่ชั่วไอ้นี่เกิดมาเลวตั้งแต่เกิดอะไรต่างๆนะนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปคิดไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ศาล นะครับที่จะมาตัดสินใครว่าใครเลวชั่วบางคดีอยู่ในศาลมันยังวิพากษ์วิจารณ์ นะครับคดีอยู่ในศาลมันก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะอะไรเพราะมันก็ดูว่ากระแสไปทางไหนไอ้คนนี้เกลียดมันก็ช่วยกันกระทืบซ้ำเข้าไป นะไอ้คนที่เป็นเหยื่อก็เป็นไงก็ลำบาก นะครับหลายๆคนก็ฟ้องสื่อฟ้องรายการโทรทัศน์ ฟ้องผู้ดำเนินรายการเยอะแยะมากมายบางคนออกจากคุกมาก็ให้ทนายฟ้องสื่อฟ้องอะไรเต็มไปหมด นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทราบข่าวมามีผู้ต้องหาหลายคนนะครับที่ออกจากคุกมาก็เริ่มฟ้องสื่อมวลชนฟ้องนักข่าว ฟ้องใครต่อใครที่ไปแสดงความคิดเห็นก็เต็มไปหมดก็คดีความก็แน่นศาล วันๆไปศาลแม่งจะมีแต่คดีหมิ่นประมาทเพราะอะไรเพราะ นะครับสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าของเพจ นะครับแล้วก็พวก ติ๊กต็อก พวกอะไรต่างๆก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ยกันเป็นแถวตัดสินคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ไม่มีศีลธรรมคนนี้โกงอ่าคนนี้มีชู้อะไรต่างเต็มไปหมดคดีความเต็มศาลครับพี่น้องครับ ผมจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าไอ้พวกที่ไปนั่งอยู่ในรายการทีวีทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนี้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินคนนั้นคนนี้ คนนี้ผิดนะไม่ควรทำนะเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีสิทธินะ ไม่ว่ามันจะอ้างเป็นครูบาอาจารย์อ้างเป็นทนายอ้างเป็นทนายอะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใคร พิธีกรก็เหมือนกันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใคร นะครับนะและไม่มีสิทธิ์ในการที่จะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา นะมันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ มีอ่าอ่าเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเรื่องส่วนตัวครับ นะครับเนี่ยเพราะนั้นก็ฝากใครได้รับผลกระทบไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับดูแล้วถ้ามันเป็นการทำให้เราเสียหายก็ให้ทนายความท่านก็ลองไปปรึกษาว่าจะใช้สิทธิทางศาลได้ไหมคนพวกนี้มันจะได้กลัวเพราะงั้นวันๆเนี่ยมันตัดสินคนอื่นทุกวันมันดีอยู่คนเดียวนะ นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้ข้อคิดยามเช้าว่าไอ้พวกที่ไปนั่งรายการทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหยื่อเสมอไปบางคนแม่งก็ทำตัวเป็นเหยื่อ เราตรงไปตรงมาเพราะโซเชียลโซเชียลมันต้องการเลียวต้องการความจริงมีอะไรพูดเลย ไม่ต้องทำตัวเป็นเหยื่อ นะไม่ต้องอวดอ้างเป็นครูบาอาจารย์ นะครับไม่ต้องอวดอวดอวดอ้างเป็นครูบาอาจารย์ไม่ต้องครับ นะครับบางครั้งเนี่ยความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยไอ้ความที่เหนือว่าวันๆก็จะสอนคนนั้นวันนี้ก็จะสอนคนนั้นตัดสินคนนั้นคนนี้นะ นะครับบางคนก็คิดว่าบางทีมานั่งออกรายการทีวีตัวเองเป็นอาจารย์ก็คิดว่าเฮ้ยทุกคนในประเทศไทยนี่เป็นลูกศิษย์มึงหมดเลยความจริงไม่ใช่นะบางคนเขาเก่งกว่ามึงเยอะ นะแต่ว่าเนี่ยเขาไม่อยากจะแสดงออก นะครับมานั่งออกทีวีอ่านะครับอ่าเป็นครูบาอาจารย์ก็คิดว่าอ่าพิธีกรก็เป็นลูกศิษย์กูทุกคนก็เป็นลูกศิษย์กูกำลังสอนนักเรียนอยู่ไม่ใช่นะครับอย่าไปหลงตัวเอง นะครับเพื่อนผมนี่มีเมียเป็นครูนะเมียแม่งอบรมสั่งสอนทุกวัน สุดท้ายเป็นไงต้องฟ้องหย่า ก็มาปรึกษาพี่เดให้ฟ้องหย่าเพราะเมียเป็นครูแม่งอบรมสั่งสอนอ่าอ่าทุกวันเลยครับ นะครับนะผัวบอกไม่ใช่กูไม่ใช่นักเรียนนะมึงจะมาสอนกูทุกวันสุดท้าย นะครับไอ้ความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผัวกับเมียสุดท้ายผัวแม่งฟ้องหย่ามาจ้างพี่เดก็ได้ไปห้าหมื่นแสนหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะที่พวกทุกพวกเองทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็ทำให้สำนักงานกูมีรายได้ก็เรียกขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะครับนะนะครับขายที่มาจ้างทนายก็แล้วกันนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดจุกรู ดังนั้นใครเนี่ยเป็นเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับผัวเรานะครับไม่ใช่นักเรียน มาออกรายการก็เหมือนกันนะครับประชาชนนี่ก็ดูอยู่นะไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนะ บางคนคิดว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหากูทั้งนั้นแหละนี่กูกำลังสอนหนังสืออยู่นะอยากจะบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่า นะมึงบ้าหรือเปล่าบางคนก็เก่งกว่ามึงอีก นะครับบางครั้งเนี่ยไอ้พวกครูบาอาจารย์ที่มานั่งออกรายการเนี่ยมันคิดว่าอะไรทุกคนเป็นลูกศิษย์มันบางคนก็ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นะอย่าหลงตัวเอง เคยได้ยินไหมครับไอ้โรคหลงตัวเองนะหรือภาษาฝรั่งเขาเรียก egocentric คือหลงตัวเองคิดว่าอะไรนะเอ่อคนอื่นนี่สู้กูไม่ได้เพราะกูด็อกเตอร์ ความจริงไม่ใช่นะไอ้ที่ไปนั่งรายการเนี่ยพิธีกรก็ไม่ใช่ลูกศิษย์เอง ประชาชนก็ไม่ได้นักเรียนที่จะไปนั่นเห็นมาเยอะไอ้พวกเนี้ยสุดท้ายแม่งทัวร์ลง พอทัวร์ลงแทนที่จะยอมรับความจริงกลับทำไมเนี่ย อ่ายังมีข้อแก้ตัวนะจริงๆก็ยอมรับไปเลยขอโทษ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็เป็นไงทำตัวเป็นหมอดูทางการเมืองหมอดูทางกฎหมายหมอดูทางอ่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำตัวเป็นหมอดูพยากรณ์ไปหมด อ้างหลักวิชาอะไรต่างๆอะไรของเองก็ไม่รู้ แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับนะลองอ่านคอมเมนต์ดูนะเวลาไอ้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไปออกทีวีอะนะอ่านคอมเมนต์ดูพอเราไปชี้นำสังคมปุ๊บเนี่ยคนไปด่าคนนั้นเขาเสียหายอันนี้เขาเรียกว่าหมิ่นประมาท ไม่ว่าคุณจะใช้คำว่าอะไรกันแล้วแต่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอไปดูคอมเมนต์แล้วมีคนด่าเขาเพราะคำพูดคุณที่ชี้นำสังคมเขาก็ฟ้องคุณหมิ่นประมาทได้ดังนั้นเนี่ย ใครก็แล้วแต่ได้รับความเสียหายจากไอ้พวกนักวิจารณ์ทั้งหลายหมอดูทางการเมือง ไอ้บางคนก็เป็นด็อกเตอร์ก็จะไปตัดขาเขาก็มั่ง นะเห็นไหมอาจจะไปตัดขาเขาภูมิธรรมก็ฟ้องไอ้บางคนก็ไปบอกเขาว่า ก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันก็บอกเขาว่าอะไรอ้าวทำให้ไอ้เสียดินแดนอ้าวเขาก็ฟ้อง บางคนก็ไปบอกว่าเขาเป็นเหลี่ยมมั่งเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับเป็นคนคบไม่ได้ไร้คุณธรรมศีลธรรมอันนี้เขาก็เสียหายไปลองไปอ่านครับอ่านคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ย การพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะใช้คำว่าอะไร แต่ถ้าเกิดไปอ่านคอมเมนต์แล้ว ผลจากการที่คุณพูดแบบนั้นเนี่ยทำให้คนไปด่าเขาเสียหายเขาฟ้องหมิ่นประมาทได้หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายจากไอ้พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้พวกที่อ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยเดินสายแม่งทุกช่องเลย นะครับช่องละคดีไปอ่ะ นะพูดหนึ่งครั้งก็หนึ่งคดีไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้บางทีเนี่ยใครได้รับความเสียหายเนี่ยต้องสั่งสอนมันบ้าง ทั้งพิธีกรทั้งนักข่าวอะไรพวกนี้เฉพาะบางคนนะมีนะร้อยคนมีประมาณหนึ่งคน นะครับร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนไอ้พวกที่แบบหิวแสงกลางทำตัวเป็นผู้รู้ไปหมดนะกำหนดชะตากรรมรู้ไปหมดไอ้คนนี้มันชั่วไอ้นี่เลวไร้ศีลธรรมคุณธรรมนะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกันแล้วแต่นะครับในการชี้นำสังคมเนี่ยและทำให้เขาโดนด่าเขาฟ้องได้หมด นะบางบางคดีนะเขาแค่โดนกล่าวหาก็ไปบอกเขาทำผิดเขาโกงเขาอะไรต่างไม่ใช่นะศาลยังไม่ตัดสินเลย นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้บรรดาไอ้พวกที่ออกรายการทั้งหลาย นะครับเออนะระวังจะได้รับหมายศาลกันไปเตรียมตัวไปขึ้นศาลกันไปฝากกันไว้อืมจุกรูนะ แล้วก็พวกลูกจ้างทั้งหลายนะครับ นะลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ย นะครับทำงานบริษัทเราเป็นลูกจ้างเราต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่ว่าดูรายการโหนกระแสเป็นลูกจ้าง เสร็จแล้วก็ไปไง เอ่อเป็นลูกจ้างด้วยไปเป็นกรรมการบริษัทอื่นด้วยที่ทำธุรกิจเหมือนกับนายจ้างไอ้แบบนี้ก็มีความผิดเขาเรียกว่าการทุจริต แบบที่น้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพูดในรายการแต่ผมแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครเพราะนั้นบริษัทไหนถ้าเรามีลูกจ้าง ทำงานกับเราด้วยอ่ะไปทำงานกับคนอื่นด้วยคู่แข่งด้วยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างสายโจร นะครับก็คือนะครับนะตัวเป็นลูกจ้างแต่ใจเป็นโจร นะครับไม่ได้หมายถึงใครนะนี่อันนี้ผมเอาพอดูโหนกระแสแล้วก็โอ้โหแม่งมีแบบนี้นะมันมันมันน่า มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเนี่ยลูกจ้างประเภทนี้ทำตัวเป็นไส้ศึก อ่าเป็นเซลล์ไปทำงานอยู่บริษัทเราแม่งก็เป็นนกหมาสองสองรางบ้างอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้อืมนะฮะนะครับจุกรูจุกรูนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบดูโหนกระแสแล้วย้อนกลับมาดูตัวเอง